พี่น้องอสสอสมครับสำหรับเดือนนี้นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สมาชิกของเราเสียชีวิต เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ รายนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ มีรายชื่อสมาชิก ที่เสียชีวิต เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ราย ซึ่งแบ่งเป็นอสม สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ราย และคู่สมรส สามร้อยยี่สิบ ราย และมีเจ้าหน้าที่ หนึ่ง รายนะครับ รวมแล้ว เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ รายนะครับ ซึ่ง ทุกท่านนี่นะครับ เป็นสมาชิกฌกสอสมหมอชาติก็ขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สำหรับ รายละเอียดนะครับทายาทก็จะได้รับเงินสงเคราะห์ตามที่แจ้งไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ พี่น้องครับก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อด้วยนะครับ ในส่วนของทายาทจะได้รับเงินก็ประมาณ วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ประมาณปลายปลายเดือนนี้นะครับเดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าได้วันชัดเจนนะครับดังนั้นนะครับ ฌกสอสมนี่ก็คือสวัสดิการที่แท้จริงของอสมนั่นเองนะครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับอย่าทำให้ขาดการเป็นสมาชิกภาพ อย่าลืมส่งทุกเดือนเพราะว่า ถ้าหากเงินไม่ได้สองเดือนสมาคมก็จะคัดชื่อออกนะครับพี่น้องครับน่าเสียดายมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้หมอชาติมีเรื่องมาคุยกับพี่น้องอสสอสมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
D J.